ธกสแจ้งข่าวดีกันอีกแล้วนะคะสำหรับตารางการโอนเงินประกันรายได้เกษตรกร เงินช่วยชาวนาไร่ละห้าร้อยบาทนะคะ โอนเงินมากกว่า สี่สิบ สาขานะคะ โอนจังหวัดใดบ้าง อำเภอใด ตำบลใดบ้าง วันนี้แม่บุ๋มก็นำข้อมูลดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนรับชมนะคะ ก็อยากขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ และถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะคะ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันทั่วหน้าด้วยนะคะ ค่ะสำหรับข่าวดีวันนี้นะคะ ธกสนะคะ ก็แจ้งการโอนเงินสำหรับเกษตรกรจำนวนสองโครงการนะคะ ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้นะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ หนึ่งเลยนะคะ ก็คือโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สองนะคะ สอง โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตข้าวปี หกสามทับหกสี่ นะคะ เพิ่มเติมนะคะ อันนี้ไม่ใช่เงินห้าร้อยรอบที่สองนะคะ ก็คือรอบเก็บตกนะคะ สำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สองนะคะ ก็โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่แม่บุ๋มเนี่ยได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่ากยทกับธกสเนี่ยได้ประกาศโอนเงินให้เกษตรกรนะคะ เที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะ ก็โอนสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะมี สาขาขุนหาญนะคะ ห้าร้อยสามสิบหก ราย สาขาถนนพระวิหาร สามร้อยสี่สิบสี่ ราย สาขากันทรลักษ์ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ราย สาขากันทรารม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย สาขาภูสิงห์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย สาขาขุนหาญ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ราย สาขาปรางกู่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ราย สาขาขุขันธ์ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ราย สาขาศรีรัตนะ หนึ่งร้อยหก ราย สาขาไพรบึง หนึ่งร้อยหนึ่ง ราย สาขาเบญจลักษ์ แปดสิบเก้า ราย สาขาศรีสะเกษ หกสิบสี่ ราย สาขาห้วยทับทัน สี่สิบ ราย สาขา วังหิน สี่สิบ ราย สาขาโนนคูน สี่สิบ ราย สาขาอุทุมพรพิสัย สามสิบ ราย สาขาน้ำเกลี้ยง สามสิบ ราย สาขาโพธิ์ศรีสุวรรณ ยี่สิบหก ราย สาขาพายุ ยี่สิบหก ราย สาขาราศีสไลย ยี่สิบสาม ราย สาขายางชุมน้อย สาม รายนะคะ และทีนี้นะคะก็มาดูอีกหนึ่งโครงการนะคะ ก็คือ โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตคุณภาพข้าวปี หกสามทับหกสี่ นะคะ ก็ได้โอนเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรนะคะ ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ นะคะ ก็จะเป็นของจังหวัดศรีสะเกษเหมือนเดิมนะคะ สาขาราศีสไลย สามร้อยแปดสิบเจ็ด ราย สาขาศรีสะเกษ แปดสิบห้า ราย สาขาขุขันธ์ สี่สิบ ราย สาขาวังหิน สามสิบเจ็ด ราย สาขาภูสิงห์ สามสิบห้า ราย สาขาขุนหาญ ยี่สิบสาม ราย สาขากันทรารม ยี่สิบ ราย สาขาน้ำเกลี้ยง ยี่สิบ ราย สาขาถนนพระวิหาร สิบเจ็ด ราย สาขาศรีรัตนะ สิบหก ราย สาขาไพรบึง สิบห้า ราย สาขากันทรลักษ์ สิบเอ็ด ราย สาขาเบญจลักษ์ เก้า ราย สาขาโนนคูน เก้า ราย สาขาอุทุมพรพิสัย เก้า ราย สาขาปรางกู่ หก ราย สาขายางชุมน้อย ห้า ราย สาขาโพธิ์ศรีสุวรรณ ห้า ราย สาขาห้วยทับทัน สาม ราย สาขาพายุ สอง รายนะคะ รวมทั้งสิ้นก็เป็นเกษตรกรที่ได้รับเงินนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ รายนะคะ เป็นของธนาคารธกสจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ได้ออกมาประกาศข้อมูลนะคะ แม่บุ๋มก็นำข้อมูลดีๆมาฝากกันทั้งสองโครงการนะคะ ก็ขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับเงินกันด้วยนะคะ สำหรับใครที่ได้รับเงินแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแจ้งกันด้วยนะคะ ว่าได้รับกี่ไร่กันบ้างนะคะ ได้เงินเท่าไหร่กันบ้างนะคะ ที่แม่บุ๋มอ่านมานี้นะคะ ไม่ใช่การจ่ายเงินเกษตรกร เงินช่วยชาวนาไร่ละห้าร้อยรอบสองนะคะ ก็คือเป็นรอบแรกนั่นแหละค่ะ แต่ว่ายังจ่ายไม่ครบนะคะ ของแต่ละจังหวัดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากให้แม่บุ๋มตามข่าวของจังหวัดไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาแจ้งได้เลยนะคะ ว่าอยู่จังหวัดไหนได้เงินกันแล้วหรือยัง หรือว่ายังไม่ได้ประกันรายได้ อันไหนที่ยังไม่ได้ก็สามารถคอมเมนต์มาเป็นข้อมูลได้นะคะ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมา แจ้งเพิ่มเติมนะคะ ค่ะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวดีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นจะรีบนำมาแจ้งเลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปไปบุ๋มเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ แล้วก็ฝากกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ